ไลฟ์สด ผ่านช่อง YouTube ให้เช่า มากมายครับ เดี๋ยว ในส่วนของ เดี๋ยวคุยกับทางเจ้าของอู่ได้เลยนะครับ ผม ก็มาไลฟ์สดนะครับ ผ่าน YouTube ลงให้กับช่างจอยนะครับ JR Taxi นะครับ ที่ อยู่กับติดกับตรงข้ามกับโรงแรมกิ๊กขาวนะครับ ของ JR Taxi นี่ก็จะมีรถ นะครับ หลายรุ่นนะครับ มีทั้ง Innova นะครับ Innova ให้เช่า <coughs> นะ Innova แล้วก็ Altis นะครับ ก็จะมีททหารรจุฬา มีทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่น ดูโอนะครับ แล้วก็จะมีอู่ซ่อมด้วย ในส่วนของอู่ JR Taxi นะครับก็จะมีซ่อมสีซ่อมเครื่อง นะครับ ดูแล นะครับ ให้กับคนขับ ผมถึงบอกว่า สไตล์ของผมเนี่ยคืออู่ที่ผมมา สนับสนุนเนี่ยนะครับ จะต้องใจถึงพึ่งได้นะครับ เจ้าของอู่ใจถึงพึ่งได้นะฮะอินโนวาตอนนี้ก็มีอยู่ กี่คันเนี่ย1 2 3 4 5จอดอยู่นอกเลย6คันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้นะครับ หรือที่โชว์อยู่ข้างรถนะครับ ก็มีอยู่ นี่ส่วนของอู่นะครับ ก็จะมีจุดซ่อม และจุดทำสี นะครับ JR Taxi ของเรา พร้อมที่จะให้บริการ ผู้เช่ามีรถยกนะครับ ผู้เช่าทุกคนที่ขับอู่นี้สบายใจได้ครับ เจ้าของอู่ใจถึงพึ่งได้ นะครับ เจ๊พานะครับผู้ดูแลงาน ส่วนช่างจอยเนี่ยนะครับ เป็น ผู้จัดการใหญ่ประธานใหญ่ของ JR Taxi นะครับ ช่างจอย นะ อู่นี้อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ในบางกรวย ถนนเส้น ราชพฤกษ์ ติดราชพฤกษ์ ส่วนเงินประกัน ค่าเช่านะครับ เบอร์โทรศัพท์ ผม สแกนให้ดูนะครับ อันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ของJR Taxi นะครับ เบอร์นี้ สามารถโทรติดต่อได้ สอบถามได้นะครับ ส่วนเรื่องของเงินประกันนะครับ เท่าไหร่ค่าเช่าเท่าไหร่ โทรสอบถามได้นี่ เจ๊พานะครับ เจ้าของอู่ ใจดีครับ แล้วก็มีประสบการณ์ใจถึงพึ่งได้ ตอนนี้กำลังทำหนังสืออยู่ ผมก็ มาไลฟ์สดให้ JR Taxi ในวันนี้เนี่ย ใครสนใจที่จะ เช่ารถอยู่ต้องการหารถเช่าและต้องการหา รายได้นะครับ ก็สามารถ โทรนะครับ สอบถามได้เลย 0818040085 นะครับ 0818040085 JR Taxi Service บางกรวยนะครับ ใครอยู่แถวตลิ่งชัน ใครอยู่แถวสาย1สาย2โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอเป็นคนดีนะครับ คนดีแล้วก็ขอเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ขอเป็นคนที่มีใจรักในการให้บริการ เรา ให้ใจกันและกันได้เต็มที่สำหรับ การเช่าแท็กซี่ในอู่นี้นะครับ ผมก็จะขอลง ไลฟ์สดและลง YouTube ไว้นะครับ เพื่อ หลายคนนะครับต้องการแท็กซี่เช่า นะมาไม่ยากครับเส้นทาง เข้ามาเส้นราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาที่โรงแรมกิ๊กคาว นี่ในส่วนตัวของทางเข้าโรงแรมกิ๊กคาวนะครับ นี่ก็จะเป็นอินโนวาอีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างนอกนะครับ นะก็จะออกถนนราชพฤกษ์ได้ นะครับ นี่คือ ตำบลมหาสวัสดิ์ นะครับ ถนนบางกรวยจงถนอมออกบางกรวยอำเภอบางกรวยได้ นะครับ นี่คือรถที่จอดอยู่ในอู่นะครับ มีทั้งเขียวเหลืองมีทั้งสีเหลืองนะครับ มาเลือกขับได้เลย พี่น้องท่านใดที่ต้องการรถขับนะครับ ผมขอลงไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ